คลิปนี้ดอนมาสอนวิธีแก้ปัญหาการแชร์ใน Facebook และ Messenger ที่นำลิงก์คอนเทนต์จากแหล่งภายนอกมาแปะในโพสต์ในคอมเมนต์หรือในแชทก็ตามนะครับ แล้วรูปไม่ขึ้นไม่แสดงครับ เราสามารถแก้ปัญหานี้ได้โดยทำการ refresh ที่ตัวจัดการคอนเทนต์ของ Facebook ครับ ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ จะไปเข้าเว็บของ Facebook ครับ เปิดแอปที่ใช้เข้าเว็บครับ ผมใช้ Google Chrome ครับ พิมพ์ในช่องค้นหาครับว่า developers facebook.com นะครับ หรือว่าเต็มยศยาวๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นี้ไว้ในคำอธิบายวิดีโอครับ ค้นหาแล้วได้ อันนี้ครับ developers facebook.com debug อันนี้นะครับ จะเข้าสู่เว็บ Facebook for Developer ครับ เราจะไปในส่วนของตัวแก้ไขจุดบกพร่องการแชร์ครับ เดี๋ยวขอหมุนมือถือเป็นแนวนอนนะครับ แล้วนำลิงก์ที่เราจะแชร์ครับที่เกิดปัญหานี้ไม่ว่าจากใน Facebook หรือ Messenger นะครับ มาแปะในช่อง URL ด้านบนนี้ครับ แล้วทำการกดปุ่มสีน้ำเงินด้านท้าย URL ครับ เดี๋ยวขอย่อหน้าจอนิดนึงครับ เพื่อเป็นการขอข้อมูลจากเว็บไซต์ต้นทางใหม่ครับ ปรากฏว่าสถานะการตอบกลับเป็น bad นะครับ รหัสเป็น 429 แล้วรหัสอะไรถึงจะดีนะครับ รหัส 200 ครับ แปลว่าส่งมาสมบูรณ์ครับ เมื่อคอนเทนต์ที่ได้รับมาไม่สมบูรณ์นะครับ Facebook เลยไม่สามารถแกะโครงสร้างเพื่อเอารูปมาแสดงได้ครับ Facebook ให้เราทำดังนี้ครับ กดปุ่มตรงนี้ครับ Scrape อีกครั้งหนึ่งครับ ก็กดปุ่ม Scrape นะครับ จนกว่ารูปจะปรากฏนะครับ หรือรหัสตอบสนองเป็น 200 ครับ ตอนนี้ได้ 200 แล้วครับ ลงไปดูรูปด้านล่างครับว่ารูปปรากฏแล้วหรือยังนะครับ ได้แล้วนะครับ รูปหน้าปกของ YouTube นะครับ ตัวอย่างนี้เป็น YouTube เป็นตัวแทนของแหล่งภายนอกนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเว็บเป็นบล็อกเป็น Twitter ใดๆก็ได้นะครับ ที่รูปไม่ขึ้นใช้วิธีเดียวกันนี้นะครับ แต่ถ้ารหัสตอบสนองเป็น 200 แล้วนะครับ แต่รูปไม่ขึ้นอีกนะครับ อาจเป็นเพราะเว็บนั้นมีโครงสร้างคอนเทนต์ที่ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานคอนเทนต์เว็บครับ เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์หลังจากทำการ refresh content ใน Facebook Developer มาแล้วนะครับ กลับมาที่โพสต์อันเก่านะครับที่ติดปัญหา เดี๋ยวลอง refresh ดูก่อนนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงครับ รูปก็ยังไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แสดงว่าแชร์เดิมที่เคยทำไว้นะครับ จะไม่ได้ผลลัพธ์จากการทำ refresh ครับ เราต้องทำการแชร์คอนเทนต์ใหม่ครับ ลองแปะลิงก์เข้าไปนะครับ รูปขึ้นมาทันทีนะครับเรียบร้อยครับ เราสามารถแก้ปัญหาได้ทั้งในการโพสต์ในคอมเมนต์และแชท ทั้งใน Facebook Page Facebook ส่วนตัว Facebook Group รวมถึง Messenger ครับ พบกับเนื้อหาการสร้างรายได้จาก YouTube และ Facebook กันต่อในคลิปหน้า สวัสดีครับ